I'm crying, reaching my level. I don't have the power on my side.
สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่รายการคุณหนังเกมฟรีนะวันนี้จะมา เล่นเอาตัวรอดในเมืองหิมะในไบโอหิมะนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการนี่คือซีซั่น2นะซีซั่น2จะเล่นในหิมะนะครับ เราต้องว่าถามว่าซีซั่นแรกมันหายไปไหนก็คือซีซั่นแรกจบภายวันที่6นะครับซึ่ง ไอ้นี่เซฟผมหายนะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะ ผมเนี่ยต้องทำใจครับ ถ้าเกิดเซฟไม่หายนะครับ มันจะดีกว่านี้ครับ ก็แถวนี้ไม้น้อยครับเราควรขุดดินนะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราน่าจะขุดดินเป็นหลัก แกะก็ไม่ค่อยมีนะครับ คลิปแรกนี้ มีคนบอกว่าเราหาแกะได้ง่ายมากเลยครับ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดนี้แน่นอนครับ ตอนนี้เราหาแกะยากครับ หนาวทั้งหนาวทั้งอะไร ไม่มีใครกอดเลย ตอนนี้ผมจะถางๆให้หมดก่อนนะผมจะตี ได้แล้วมาก็จะเก็บ นี่ครับผมก็ได้สอง ผมได้ซีสองอันแล้ว ได้ซีดมาสองอันแล้วนะครับผมก็ จะตัดไม้ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราควรจะใช้ไม้อย่างประหยัดมากๆเลยนะครับตอนนี้คุณจะเน้นในทางเป็นหินหรือไม่ก็พยายามปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับ เพราะแบบนี้นี่แม่ง ไม้น้อยครับเชื่อผมไหม เราจะอยู่ใกล้ๆลาวาครับ เมื่อเราไม่งั้นเราไม่ขุดดินเอาไว้ครับ เราขุดดินไว้เพื่ออยู่ใกล้ๆลาวา นะครับผมก็ ตอนนี้ก็เราจะหาว่าตรงไหนมีลาวาบ้างนะ ตรงนู้นมีลาวาครับระหว่างมีลาวาเราก็จะตัดไม้ไปด้วยนะครับ โอ้ยมีอาหารให้เราไหมโอ้ดันเจียน โอ้ดันไม่เอาไม่เอาไม่เอาแป๊บนึง ปลอดภัยแล้วเนี่ยขอไปง่ายก่อน โนไม่เอานะ หมูหิวตายนะ เดี๋ยวก็หิวตายหรอกครับผมแล้วก็ตัดไม้นะครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ผมว่าน่าจะหายากยากมากๆเลยนะครับการที่จะแบบขุดแร่หรือทำอะไรสักอย่าง ในแบบนี้ครับแล้วเรื่องนอนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยอาจจะไม่ได้นอนนะครับ แบบนี้คิดว่าน่าจะหาแกะได้ยากพอสมควรนะครับเราจะตามล่าหาแกะกันนะครับ แกะอันดับแรกก่อนที่จะเจอแกะเราต้องเจอลาวาก่อนเว้ย มาเจอลาวาใช่ปะ กดตรงนี้ครับตรงนี้ออกกด เหนียวใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม นี่คือลาวาครับ เราทำอย่างนี้ครับ จะอยู่ที่ที่อันตรายที่สุดครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเปลืองทอชครับผม เพื่อเราจะไม่ต้องเปลืองทอชนะครับ เราจะสร้างว่าแบบพอมีพอกินไปก่อนนะครับ แล้วขุดมุมออกนะครับ เราจะไม่สร้างบ้านไม้ตรงนี้นะครับเราจะ สร้างบ้านดินตรงนี้ไปก่อน หมด ขุดดินตรงนี้แหละ เราก็ค่อยๆตามล่าหาไม้นะครับ หลังคาก็ต้องทำนะ เราจะปักซีดไว้ตรงนี้ครับ เราจะดูว่ามีอะไรตกจากต้นไม้นี้บ้างไหม มีซีดเราปักครับเราต้องขยันปลูกครับตอนนี้ นะครับเราต้องขยันปลูกแล้วนะครับไม่ใช่ขยันตัดเหมือนในแมปนั้นนะครับไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้ต้องขยันปลูกแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ไม้ป่านี้ด้วยครับ มันเป็นทางเดียวที่เราจะรอดจาก การเอาชีวิตรอดในตัวนี้นะครับ ในแมปนี้นะครับก็ คือว่าแบบนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากผมก็แค่กดไบโอมขนาดใหญ่นะครับ ระบบนิเวศขนาดใหญ่อะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนะ คุณก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะสร้างแมปอลังการให้คุณแบบนี้นะใหญ่ๆอย่างนี้นะมันไม่ก็จะยากมากครับในการเอาตัวรอดเนี่ย คือมึงรอดได้ครับ แต่ว่าคุณต้องรอดแบบเกิดใหม่ครับ สำหรับคนที่เล่น Minecraft โปรแบบโปรนะ professional ครับ ไม่ใช่โปรกากเกรียนเสกของอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเด็กอ่ะ เหมือนเด็กเล่น Minecraft ใหม่ๆอะ ไอ้เหี้ยเสกของดาบเพชร เอ้ย เอ้ย ดาบเพชร อะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่นะ ต้องแบบ รู้จริงวิธีการทำชาโคเบื้องต้นอะไรงู้นงี้งั้นน่ะ ก็อาจจะแบบรอดได้นะครับ ในแบบนี้นะ แต่ผมเนี่ยยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงขั้นแบบ โอ้โห ไม่มีส้นตีนอะไรก็จะเอาแบบเอารอดได้ไม่ใช่นะครับ ครับเราก็จะ สร้างหลังคาครับ เนี่ยบ้านน้อยแสนสุขใจ เอ๊ะ ก็ยัง ได้ อันดับแรกครับ ครับโต๊ะคราฟเลยครับ วาง ไป ก็ ทำสติ๊กครับ ทำที่ขุดครับ ทำขวานครับ ผมมาร์กจุดก่อน ฮัทฮัท โอเค ก็ผมก็จะทำการ พอระวังทางนี้ไหมเป็นการขุดโคแบบ โอ้โห แม่เจ้า เราคิด แป๊บนึงนะครับ นะครับผมก็เราคิดถูกหรือเปล่าที่มาใช้พลังงานจาก ทางลาวานะครับ ว่าเราน่าจะคิดผิดแล้วนะครับ นอนอยู่นี่ ลาวาไปนี่ปะวะ เราจะทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ บังเกอร์ ไปตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับ ตัดไม้ทำลายป่า โอ้ย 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 อะไร โอ้ย โอ้ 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 สับตีแตก สับตีแตกแดกเยลลี่ เฮ้ย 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 มันวิ่งมาจากเลยวะ โอ้ กล้าเปล่าไอ้น้อง ไม่กล้าหรอกมั้ง อุ้ย สับอย่างเร็วอะ สับอย่างเร็วอะ มึงสับเร็ว มึงสับเร็วเหรอฮะ สับเร็วเหรอ เอาดิ มา มา กูไอ้ขาวนะ กูบัวขาวนะ กูฟาทูลอส อุ้ย อุ้ย ตบแรง อู้ มันตบแรง มันตบแรง เอาไง เอาไง วิชาหมัด เฮ้ย เหี้ยแม่งโว้ย เย็ดเค แค่กูจะมาขุดโคเนี่ย แม่งต้องเสี่ยงตายขนาดนี้เลยไงวะเนี่ย แค่ผมมาขุดโคกระบือเนี่ยมันเสี่ยงตายขนาดนี้เลยหรือไงวะ ให้เธอสัมผัส ความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า ร้องเพลงกบเกลื่อนนะ แล้วผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ ก็เราคิดผิดแล้วนะที่พึ่งพลังงานจากลาวานะครับ เพราะแม่งอาจจะไหม้กูได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรนะ อู้ เป็นแล้ว เป็นแล้ว บะแล้ว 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 วิ่ง วิ่งกลับบ้านเร็วพวก กลับบ้าน เอาวิ่งไม่ได้ no กูจะปักไว้ทำไมบ้านกูก็มีนี่ โง่โง่ถามควายควาย ปักแค่ตรงนี้ก็พอ แล้วเราต้องทำประตูครับ แล้วก็ นี่ฮะ โอ้โห แล้วเราจะนอนยังไงเนี่ย โอ้แม่เจ้า ไม่มีขนแกะ โอ้โห ไม่มีแกะ ทำไมวันนี้ไม่มีแกะไงวะ ไม่มีแกะอ๋อ นำเป็นลาวานะครับ เพื่อให้ความสว่าง แค่นี้ไม่สว่าง ไม่สว่างนะครับ อยู่แค่นี้นะ วางเตียงไว้ตรงนี้ โต๊ะคราฟอะไรก็ไว้ตรงนี้นะครับผม ส่วนลาวาเนี่ย เราจะหากระจกมากั้นเอาไว้ครับ เราจะกระโดดเข้าไปได้ โอเคนะ ก็ มันยังไม่เช้าอะครับ โอ้โห เนี่ยตัวอะไรก็ไม่สามารถเข้าไปได้ครับ มา มึงใครเจ๋งจริงเข้ามาเลยมา ไม่มีใครเข้ามาครับ คนบ้านอะไรที่เข้ามา นะครับ ยังนอนไม่ได้นะครับ มันมืดอยู่นะครับ โอ้แม่เจ้ามันยังมืดอยู่ อุ้ยลูกซอมบี้นั่นนะเห็นไหม แมงมุม อู้ skeleton อ๋อ พี่เขาหายไปแล้วว่ะ อู้ โอ้โหย แม่งเอ้ย กูปิดละ โอ้ท่านเห็นอะไรบางอย่างไหมครับเมื่อกี้ ไม่ระเบิดนะบอยไม่ระเบิดหรอกอุ้ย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 หันตูดด้วย อุ้ยขอจบแค่เท่านี้แล้วกันนะว่ายังหาแกะไม่ได้เลยก็สำหรับคลิปเอาตัวรอดคลิปนี้ก็ จบแค่นี้กันนะนี่แค่สร้างบ้านนะโอเคนะ Thank you very much teacher my friend.